เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Five Nights at Freddy's กันเช่นเคย part ที่แล้วนี่เรามีโอกาสได้ออกไปจาก arcade แห่งนี้แล้วนะ แต่ทว่าเวลาเราออกไปนั้นอ่ะ มันจะมีไอ้หุ่นแวนนี่อ่ะ เจ้าหุ่นผีปีศาจกระต่าย มันมาตามล่าเราอ่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องกลับเข้ามาจัดการ ไอ้เจ้าแวนนี่ซะก่อนนะ แม่ นี่เจ้าหุ่นมาแลกตั๋วเด้อ โอ้ยได้เลยครับแลกหุ่นแลกหุ่นอะไรล่ะแลกตั๋วเด้อ <laughs> ดูมันเต้นดิ โอเค ประตูลิฟต์เปิด กดประตูลิฟต์นี่นะ เฮ้รอก่อนนะครับ โอ้โห เฮ้ย นี่มันชั้นไหนวะเนี่ย Fazer Blast โอเค
Responsibility between you and any associated party involved in said incident.
มันเหมือนเป็นชั้นอวกาศเลยว่ะ อุ้ย ไอหมอนี่บทอะไรของ มันวะ
Now get in there and fight, fight.
<laughs> โอเค เดินตามทางมาเรื่อยๆก่อน ข้างหน้ามีประตู เดี๋ยวนะ
Before you can enter the arena, you need to grab a hill.
นี่มันห้องอะไร กันเนี่ย เก็บปืนขึ้นมา ปืนเท่นะเนี่ย สามารถใช้ Fazer Buster ยิงไปที่ตาหุ่นนะฮะ เพื่อทำให้หุ่น stun แล้วก็กดปรับเปลี่ยนให้โอเค เข้าใจ เอ้ยแล้วมีหลอดเลือดขึ้นด้วยนะเนี่ย ข้างขวาบน อ๋อ นี่เป็นเกมเหรอ มีสกอร์ 0/3 นะฮะ ดูเหมือนจะต้องทำให้สกอร์ได้ 3 แต้มซะก่อน อันนี้ทางออก อันนี้ทางเข้าเหรอกันก็ ทางซ้าย
You are on the orange team, soldier.
ซ้ายหรือเปล่าวะ
Report to the orange hallway.
มันพูดอะไรวะ มันไม่มีซับขึ้นอ่ะไอ้ กดเปิดลิฟต์ ใช่ลิฟต์ปะเนี่ย อุ้ย ลิฟต์จริงด้วยคุณผู้ชม พาเราขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ แต่เราแต่โอ้ไฟดับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้ยแสงสีเสียงนี่มาเต็ม ทำอะไรวะ อ๋อ ลองเดินไปทางนี้ก่อนละกัน เฮ้ยผมชอบแสงเลเซอร์แบบนี้มากเลยว่ะ สวยจัด เดี๋ยวนะ หุ้ย นั่นมันเสียงชิก้านี่นะ กดเหรอ
You have captured a flag.
อุ้ย
Time to defend.
นี่แหละ นี่ นี่
First
อ๋อให้เรามายึดแล้วก็ปกป้องใช่ไหมได้เลย20 วิเอ้ยจิก้าจิก้ายิงเขา อย่าขอร้องเลยอุ้ยกระสุนมันหมดทำไงวะ อุ้ยชิก้าไปแล้ว แล้วไอ้หุ่นตัวเนี้ย เรายิงมันไม่ได้ครับคุณผู้ชม เอา กำ ยึดใหม่เหรอวะเนี่ย โอเคลองยึดใหม่ดู
You have captured the flag.
อ๋อ คุณทำการยึดเรียบร้อยจะต้องปกป้องมันได้เลยนี่ไง
Time to defend.
โอเคครับจะต้องเก็บกระสุนไว้ให้ดี มันมีจำกัดนะเราจะต้องใช้กระสุนที่เหลืออยู่ ในการปกป้องตายโอ้โหหมดแล้ว แล้วมันจะรีชาร์จตอนไหนวะเร็วเข้า10 วิสุดท้าย9 8 7อย่า ขอร้องอย่า3 2 1ทันไหม ทันพอดี
You have successfully defended the station.
ผมได้ทำการปกป้อง ฐานทัพสำเร็จแล้วไป
Move on to the next one, Space Cadet.
ที่อีกฐานหนึ่งได้เลยพลฝึก เอาละมาที่ฐานต่อไปกันนะครับคุณผู้ชม ฐานอยู่ข้างบนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ไง โอเคครับ Capture Flag ก่อนทำการยึด
You have captured the flag.
เอาละต่อไป ก็ปกป้องอุ้ยโหมันยิงเรา
Time to defend.
อะไรอะตีได้เอาดิเข้ามาอีกดิ มีอีกไหม เฮ้ อีก10เอ้ยโอ้ยมาได้ไงวะเนี่ยอุ้ย มีคนยิงเราเดี๋ยวนะ ใครยิงวะ หน่อย เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมดใจเย็น5 วิ 4 3 2 1อย่าเฮ้อ capture สำเร็จ
Successfully defended the station. Move on to the next one, Space Cadet.
เฮ้ยแกหน่อยอย่ายิงอย่ายิงอุ้ย นี่โดนเข้าให้ nice shot อ๋ออันนี้สามารถเข้ามาหลบได้โอเคออกมาก่อนหน่อยแน่แกบังอาจนี่แน่ซ้ำเข้าให้ เฮ้อ เดินมาข้างล่างครับ อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรไม่รู้โอ้โหอันนี้เป็นโซนสีแดงนี่ไงอยู่นี่ นี่ทำการยึดเลย
You have captured the flag. Time to defend.
เอ้ย นี่ค่อยๆเล็ง ค่อยๆยิง มาอีกเปล่า มาอีกเปล่า มาเด้ เฮ้ยบอกเลยว่าจะไม่มีพลาดแน่นอน แตกเลยสองนัดสุดท้าย ออกมา บ่มีแล้วมั้งเนี่ย8 วิ 8 วิ 7ตายโอ้โหไฟอินโลเลยครับ5ตัวรวด มาไหมไม่มาแฮะ เราชนะแล้วนะครับ
You have defeated the alien army.
ผมได้ ทำการจัดการเอ เลี่ยนเรียบร้อย
Good job, Space Cadet.
เจ๋งไปเลยพล ฝึก
Proceed to the winner's elevator for your reward.
ไปที่ ลิฟต์ของผู้ชนะนะเพื่อไปรับรางวัล อันนี้อะไรวะเนี่ยกล่อง ได้มาเป็นโอโปสเตอร์โอเคฮะไปที่ลิฟต์ไปรับรางวัลกันดีกว่าทุกคนเฮ้ ไหนวะลิฟต์ อ๋ออันนี้นี่เองกดโอเค เข้ามาข้างใน
Well done, Superstar!
ยอดเยี่ยมมากเลยซู เปอร์สตาร์
You won the Fazer Blaster!
เธอชนะ Fazer Blaster แล้ว
Now, go collect your prize from the Superstar Lounge.
เอาละไปรับรางวัลของเธอที่ซุ้มซูเปอร์สตาร์กัน ไอ้เปิดเข้ามาเป็นห้องสีเขียวเลยแฮะ โอ้ ไอ้ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้หรอ โอ้โห สุดเจ๋ง นี่เราได้ปืน Fazer Blaster มาแล้วนะครับเอาไว้ยิงตาหุ่นนะหุ่นจะได้ stun
Where does this vent go?
ท่อนี่มันจะพาไปไหนเนี่ย อ๋อไปตามท่อเรื่อยๆเลย อุ้ยมันอาจจะมีแมงมุมตีฉิงก็ได้นะ โอ้ไม่น่ามีครับท่อสั้น <laughs> ข้างหน้ามีกระเป๋าด้วยเก็บกระเป๋าก่อน เรียบร้อย มาโอ้ต้องขึ้นท่ออีกแล้ววะเนี่ยกระโดดเอาล่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าท่อนี้มันจะพาเราไปไหน แต่ยังไงก็ตามมันไปก่อนนะครับ ลึกนะเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะพาขึ้นข้างบนด้วย อุ้ยมีถุงขยะอยู่ตรงนี้ใครมาทิ้งกันเนี่ย
Freddy, that rabbit lady's in a secret room above Fazerblast.
เฟดดี้ หุ่นกระต่าย นั่นน่ะมันอยู่ในห้องลับด้านบนแฟนเซอร์บลัส
It looks like a hideout.
มันดูเหมือนเป็นที่ซ่อนเลยนั่นน่ะ
I think her name is
ดูดิ มันเขียนชื่อว่า
Vanny?
แวนนี่ด้วย
Vanny.
แวนนี่งั้นเหรอ
It is very similar to Vanessa,
ชื่อมันคล้ายกับแวนเนสซ่า
and also
ผสมกับ
Bunny.
บันนี่เลยนะ
That cannot be a coincidence.
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่เอ้ยหรือว่า แวนเนสซ่าเขาจะเข้าไปอยู่ในหุ่นกระต่ายวะแล้วก็แบบควบคุมบังคับอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับทุกผู้ชมเราวิ่งมากันต่อ
Good job, Superstar.
เยี่ยมมากเลยซู เปอร์สตาร์
You got the Fazer Blaster,
เธอได้ Fazer Blaster มาแล้ว
but
แต่ว่านะ
you had to use your party pass.
เธอต้องใช้บัตร party pass
If you find the security office, I am sure you will find something that will help you.
ถ้าหาก เธอเจอห้อง Security แล้วล่ะก็ ฉันมั่นใจเลย ว่าเธอต้องเจออะไรบางอย่างที่จะช่วยเธอได้แน่ อะไรวะ มี ห้องนี้เหรอเรามาดูข้างหลังก่อนกันนะฮะ อันเนี้ย ห้องนี้ไปได้ไหม แล้ว เอ้ยอะไรวะเนี่ยกล้อง ได้ Space Roxy Keychain ได้พวงกุญแจมา เอ้าเกเกอรี่พวกนั้นรู้แล้วว่า
They know you are here.
เธออยู่นี่
Get the security upgrade and get out.
เอาบัตรผ่าน Security มาแล้วรีบออกไปจากที่นั่น ได้เลย อ๋ออยู่ไหนวะ กล่อง เปิดกล่อง
What amazing luck!
โอ้โหช่างโชคดีอะไรอย่างนี้
You got an annual Bonnie Bowl Unlimited Pass.
เธอเพิ่งจะได้เจอตั๋วเล่นโบลิ่งฟรีแบบไม่จำกัดเลย
Free bowling for a whole year.
ได้เล่นโบลิ่งฟรีทั้งปี
Mega Pizzaplex entry not included.
แน่ แต่ก็เอาไปใช้ ในโซน Pizzaplex ไม่ได้หรอกนะ
Queue and bowl rental fees still apply.
แถมยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่ดี เอาฟรีตรงไหนวะเนี่ยโอเคครับเราได้ Security Badge มาแล้วนะฮะ เป็นเลเวล8ด้วย โอเคครับเรามากันต่อเลย ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนแล้วอะโอ้โหมันน่ากลัวจังวะเนี่ย สามารถซ่อนได้เหรอ อ๋อซ่อนหลบตรงถังใช่ไหม อันนี้เก็บกระเป๋าก่อน โอเคข้างบนมีกล่องครับคุณผู้ชมกระโดดกระโดดอ่ะ เอากล่องมาก่อน ได้เป็น Monty Mystery Mix คืออะไรวะ ใช้ Monty Mystery Mix นี้ที่ห้องบดขยะในครัว เอาไปใช้ทำไมวะ มาเราลงไปที่ห้องครัวกันดีกว่า ไปที่โซนเครื่องบดขยะ ไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปใช้ทำอะไรนะ เปิดออกมา เดี๋ยวก่อนนาทีนี้มันหลอนใช้ได้เลยแฮะ อะไรมีกระเป๋าด้วย เก็บก่อน เฮ้ย สวย เฮ้ย โอ้โหเฟนดี้นายมาช่วยฉันแล้วเหรอ รอก่อนนะ ฉันขอหา โอ้ยชิก้ายังกินอยู่เลยโอเคครับเราอ้อมมา เดี๋ยวเด้อ เมื่อกี้ชิก้ามันกินอยู่ตรงไหนนะ มีปุ่มให้กดข้างหน้าว่ะคุณผู้ชม กดได้ไหม มันโยงอะไรวะนะเอาลองกดดูแล้วกัน
I need something to lure Chica into the trash compactor.
ฉันต้อง ใช้บางอย่างเพื่อล่อชิก้าไปที่เครื่องบดขยะ อะไรอะบางอย่าง เอาไงดีวะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โหมันกินตรงนั้นนี่เอง โอเค เข้ามานี่ดูเหมือนจะเป็นช่องแอร์หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นช่องขยะครับ หรือว่าตรงนี้คือที่บดขยะวะอ๋อนี่ไงสามารถวางได้โอเคสวย เราวาง Mystery Mix เข้าไปแล้วนะครับ เราน่าจะให้ชิก้าไปกินใช่ไหม กด โอ๊ย อะไรอ่ะ ฉันได้กลิ่นพิซซ่า โอ้โหมันเดินไปแล้วดูดิโอ้โหแล้วจบกินจากมุมมาม ว้าเอ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราก็บดชิก้าให้เป็นชิ้นๆ บดให้แบบไม่เหลือซาก เอ้า เดี๋ยว มันติดเสาค้ำยันนะน่ะ โอ้ยโอ้โห มันเห็นหรือเปล่าวะ ต่อยชิก้า ทำไมเธอชักนี่เนี่ยผลักชนเสา เอ้ยเอ้า โดนบดไปซะ เรียบร้อย ยังไม่ตายโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ย ไอ้ซะ เฮ้ยโอ้โหมันลากเราไปด้วย อย่า ไม่นะ เอาแล้วไง เอากล่องเสียงของชิก้าออกมานะครับแล้วก็หนีไป ได้เลย เราตกมาที่ไหนวะเนี่ยดูเหมือนจะเป็นโซนทิ้งขยะ อุ้ย ช็อตด้วย ขอกล่องเสียงหน่อยนะชิก้านะ <laughs> โอเคเราได้กล่องเสียงชิก้ามาแล้ว ทำการเปิดเครื่องปั่นไฟ3เครื่องโอ้โห3เครื่องเลยเหรอเยอะไปเป้า ไม่ตามมาใช่ไหม <laughs> โอ้มีท่อน้ำไหลลงมา ไปตอนไหนวะเนี่ย ขยะนี่เต็มไปเลยนะ แล้วทำไมเอาถึงมาทิ้งอยู่ในนี้วะ เน่าแบบเน่ามาก ข้างหน้ามีที่ชาร์จไฟฉายด้วย ชาร์จก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัย นะฮะ สุดยอด โอเคทางขวาไปได้ข้างหน้ามีปุ่มให้กด กดไม่ได้ครับคุณผู้ชมทำไมวะเราอาจจะต้องเปิดเครื่องปั่นไฟก่อนหรือเปล่าเราอาจจะมากดช่วยเราต้องเปิดเครื่องปั่นไฟก่อนนะฮะถึงจะมากดได้โอเค ต้องหาเครื่องปั่นไฟให้เจอนะตอนนี้ภารกิจ ขวาตันไปได้ทางซ้าย เฮ้ย โอ้โห หลอนนะเนี่ย <laughs> ใครเอาหุ่นมาไว้อย่างนี้วะเนี่ย ดูดิ มันสะท้อนแสงด้วยนะมาเอ้ยตกใจเบิร์ด เฮ้ย อะไรกันเนี่ยที่นี่ แต่ไปด้วยเศษขยะเหมือนจะเป็นสุสานหุ่นเลย เฮ้ยอะไรอะ มีไฟกระพริบครับ โอ้มีเส้นสายแบบธงท่อระยงระยางไปหมด นี่ไง เจอแล้วก็เป็นไฟ อะไรอะ โอ้โห นี่มัน หุ่นที่พังแล้วก็เอามาทิ้งในนี้เหรอ ถึงว่าเฮ้ยได้ยินเสียงบางอย่าง ดูกล้องวงจรปิดก่อน อันนี้ไม่ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่อันนี้หรือเปล่านี่แก ว้าเอ้ยชิก้า จะยังไม่ตายหรอกเหรอ ฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วนะเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชม ได้เวลา แล้วไหมไหนว่าเครื่องปั่นไฟเราเจอปะเนี่ย โอเคอาจจะต้องออกไปหาเองนะครับ มาชิก้า เฮ้ย มาดินี่แน่ฉีดแฟตเข้าให้ไปแล้วเด้อไปแล้ว อันนี้เหรอ เดี๋ยวนะอ๋อนี่เปิดไปแล้วป้าเอ้ย ไหนวะอยู่ไหนอีกอย่าเข้ามามันเห็นปะวะเรายังมีปืนยิงอยู่นะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว นี่แหละซ้ำไปดอกโอเคหนีเลยได้โอกาสนี้หนีก่อนหนี <laughs> โอ้ยป้าเอ้ยเปิดไฟ โอเคไปไหนไม่ได้แล้ววะ ข้างหน้าโอเคข้างหน้าไปได้อยู่ เดี๋ยวนะขึ้นบันได อุ้ยชิก้า ใจเย็น มันเห็นปะวะ โอเคผมไม่รู้แล้วผมวิ่งก่อนอย่าโอ้โหตอนนี้มันบอกว่าพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับเราฉกกล่องเสียงมันมาแล้ว <laughs> มันน่าจะเครียดแค้นเราเฮ้ยเฮ้ย อย่าเฮ้ยนี่นะ ฉีดแสงแฟลชเข้าให้ไปแล้วครับเย้ย โอ้โหอย่าโอ้โหโอ้ กดนี่ไง โอเค มาทางนี้ได้ แล้ว โซนนี้น่าจะมีเครื่องปั่นไฟอีกงั้นเหรอ ไม้ที่จะหักไหมเนี่ย มีทั้งแบบ น้ำ ที่แบบน้ำทิ้ง น้ำอะไรเงี้ยขยะเต็มไปหมดเลย โอ้โหไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยเลยนะเนี่ย <laughs> พูดถูกพูดผิด มาเลยบรรยากาศมันน่ากลัวครับ น้อย ชิก้า นี่เธอจะมาตามล่าฉันกันเหรอเฮ้ยอันนี้เราเจอเป็นสายเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าวะเนี่ยสายสีเขียวเนี่ย มันบอกว่าให้เราลงไปทางนี้ โอเคลองตามสายไปดูแล้วกันนะฮะไม่แน่ใจว่าใช่สายเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าเด็มันเอ้ามันไม่ได้ชี้ให้ลงไป มันโยงมาตรงนี้นี่นา เฮ้ยเดี๋ยวชิก้ามา เฮ้ย นี่ไงฉีดโอเควิ่งสวนเลยแล้วกัน <laughs> ยังไง มันโซนอะไรวะเนี่ยทำไมมันเละเทะขนาดนี้ อุ้ยเข้าหลบเลยไหมอย่าพึ่งก็ได้ ผมว่าชิก้าน่าจะสตันอยู่ โอเคครับ อยู่นี่ไงเจอแล้ว กด ได้มา2เครื่องแล้วครับคุณผู้ชมเหลือแค่ครึ่งเดียวเหลือแค่ครึ่งเดียว อ๋อไปเอาอีกเครื่องตรงไหนวะเนี่ยเอานี่ไงสายสีเขียวทางขวาไม่น่าใช่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ พื้นสั่นสะเทือนเหมือนชิก้าอยู่ใกล้ๆเฮ้ย ทางขวาครับทางขวา ได้ยินเสียงขวา เราจะมาทางซ้ายไม่น่าจะเป็นไรมั้ง โอเคแต่มันให้ไปทางขวา <laughs> อะไรวะน่ะโอเค วิ่งมาก่อน โอ้ ไม่ได้ตามมาใช่ไหม อ๋อ สายมันโยงมานี่ไงโอ้โหอันนี้เหรอกด เอาไม่ใช่ นี่เปิดประตูเฉยๆโอ้พูดติดอ่างไปหมด วิ่งมาครับนี่ประตูแดง เข้ามามีจุด save แล้วก็เติมไฟฉายเหรอจุด save ไม่ได้ด้วย เวเดย โอเคขึ้นบันไดมา มีประตู อุ้ย แม่งไง หน่อยทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้วะหุ่นรปภเนี่ยอย่านะอย่าขอ <laughs> นี่เลยฉีด โอเค โอเค เพจโอ้โหมีหลายตัวมีหลายตัว อย่า อย่านะ โอเค โอ้โหข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่งว่ะคุณผู้ชม มาเด้ ต้องรอจังหวะครับต้องรอจังหวะ รอจังหวะให้มันแบบว่าหันไปก่อน เย้ยยังไงของมันกันแน่วะเนี่ยเสียงหลังก็มา โอเคมันไปแล้วใช่ไหม ผมจะต้องวิ่งออกขวาคุณผู้ชมวิ่งออกขวามาอ้อม เป็นไงเย้ เฮ้ยใจเย็นนะโอเคครับ เฮ้ยชิก้าตีเลยฉีดกดเครื่องปั่นไฟโอเคสวย อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 มันไล่มามันไล่มา โอเค โอ้โห น่าจะรอดพ้นแล้วนะครับ เปิดไฟก่อนมองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวนะ ทางนี้สินะ โอ้เปิดเข้ามา อัปเกรดเฟรดดี้ที่ Parts and Service นะครับภารกิจตัวนี้โอ้โหแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย ฝีมือใครวะเนี่ย มีทั้งเศษกระดาษแล้วก็หัวหุ่นยนต์เนี่ยเต็มไปหมด หลอนนะเนี่ย หลอนมากดูดิ เย้ย โอเคครับเรามาอัปเกรดเฟรดดี้กันต่อดีกว่าได้กล่องเสียงของชิก้ามา
Welcome to Parts.
นี่เฟรดดี้
Now enter the protective cylinder.
คิดถึงกันบ้างไหมโถ่เอ้ย ฉันมาช่วยแล้วเด้อไอ้มาเอากล่องเสียงมาให้
To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity.
เพื่อที่จะเข้า ถึงกล่องเสียง เราต้องทำการเปิดหน้าอกของเฟรด ดี้ออกก่อน
To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
แต่ถ้าหาก ต้องการที่จะเปิด หน้าอกออกจะต้องทำการเอาโบที่ หน้าอกของเฟรดดี้ออก
Good job.
ก่อนด้วย
Now remove the chest plate.
ทีนี้ก็เปิดหน้าอกออกมา
Well done.
นั่นแหละ
Disconnect the throat wires to continue.
ต่อไปก็ทำการปลดสาย ลำคอ
It is important that you match the pattern correctly.
ที่สำคัญคือจะต้องกดให้สีตรงกันด้วยนะ ได้เลย เขียวฟ้าเหลืองเขียวฟ้าเหลืองนะฮะ แดงน้ำเงินแดงเขียวแดงน้ำเงินแดง เขียวโอเค
Good job.
ยอด เยี่ยม
Now connect the throat wires to the replacement voice box.
ทีนี้ก็ต่อสายลำคอเข้าไปยังกล่องเสียงอันใหม่ โอ้โห อันนี้ฟ้าแล้วก็ฟ้าโอเค อุ้ย ล่าง ขวา ขวา ซ้ายโอเค
Well done.
ครับ
Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
แบบนั้นแหละ ต่อไปก็ปิด ทรวงอกแล้วก็ล็อกมันด้วยโบซะได้เลย
Looking spiffy.
งานเนียบ มาก
Commence testing phase.
ต่อไปก็ขั้นทดสอบ โอ้โหมีขั้นทดสอบอีกว่า เขียว เขียวน้ำเงิน อุ้ยเราได้ยินเสียงแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ ตึงตึงตึงเฮ้ย โอเค นี่นี่แล้วก็น้ำเงิน โอเค นี่นี่ นี่ นี่แล้วก็อันสุดท้าย
Testing phase complete.
การทดสอบ สมบูรณ์
Activating safety protocols.
เปิดระบบมาตรการความปลอดภัย อัปเกรดเรียบร้อย โอเคไป finish อัปเกรดกันก่อนนะครับ มากด นี่ finish upgrade เกเกอรี่
This upgrade.
ชิ้นส่วนอัปเกรดครั้งนี้นะ
Chica's.
มันเป็นของชิก้าใช่ไหมได้โปรด ตอบมาตามตรงนะ
Did you get it?
ไปเอามัน มาได้ไงเนี่ย
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher.
ตอนที่ผม ไปที่ห้องครัวน่ะ ผมก็เห็นชิก้าตกลงไปในที่บดขยะแล้ว เธอเป็นอะไรไหมล่ะ
Well, she's still functional.
เธอก็น่าจะไม่เป็นอะไรมั้ง คอยโล่งอกหน่อย ด้วยกล่องเสียงอันใหม่นี่ฉันสามารถใช้คลื่นเสียงเพื่อทำการสตันหุ่นตัวอื่นได้ โอ้จริงเหรอเนี่ย ของดีเลย เอาละครับคุณผู้ชม แน่ part นี้ผมขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อตอนนี้เราสามารถอัปเกรดกล่องเสียงให้กับเฟรดดี้เขาได้แล้ว part ต่อไปเราน่าจะไปหาความลับเกี่ยวกับหุ่นผีสิงแวนนี่กันแล้วล่ะครับถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์เป็นไงก็ติดตามชมกันใน part หน้านะสำหรับวันนี้เราทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบาย วู้